Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมจะมา unbox สินค้าของ Pumpkin กับเครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สายไร้แปรงถ่าน รุ่นบาซูก้า แรงกว่าก็เบาแรง มากับรหัสสินค้า 50333 สินค้าจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ เครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สายบาซูก้ารุ่นนี้อยู่ในกลุ่ม Infinity Series มาด้วยรูปทรงดุดัน แข็งแกร่ง พร้อมท่อลมขนาด 75 มิลลิเมตร ความยาวท่อ 51 เซนติเมตร ช่วยให้เป่าได้กว้าง ทำงานได้เร็วขึ้น ด้ามจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ P20 และ E20 ของ Pumpkin ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สายบาซูก้ากันเลยดีกว่า เครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สายบาซูก้า มาพร้อมมอเตอร์ทองแดง 100% แข็งแรง ทนทาน ความเร็วรอบหมุนเป่าอยู่ที่ 11,000 ถึง 15,000 รอบต่อนาที ยังสามารถปรับความเร็วได้ 2 ระดับ ปริมาณลมสูงสุดอยู่ที่ 11.2 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ด้วยความเร็วลมสูงสุด 50 เมตรต่อวินาที ใช้งานได้อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นการเป่าใบไม้ เป่าฝุ่น หรือใช้เป่าลดอุณหภูมิให้กับเครื่องยนต์หรือนักแข่งรถก็ทำได้เช่นกันครับ และนี่ก็คือเครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สายไร้แปรงถ่าน รุ่นบาซูก้า 50333 สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ระยะเวลารับประกัน 24 เดือน ฟรีค่าแรง 36 เดือน การเริ่มต้นการรับประกัน นับจากวันที่ซื้อสินค้าที่ปรากฏบนใบรับประกัน ใบเสร็จ และการลงทะเบียนออนไลน์ สำหรับการลงทะเบียนออนไลน์ สามารถทำได้ง่ายๆที่ www.warranty.pumpkin.co.th หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยครับ สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถสั่งซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และ Modern Trade ที่มีโลโก้ของ Pumpkin สามารถติดตามข่าวสารได้ทางโซเชียลมีเดีย Pumpkin Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง